ฟ้าเบื้องบนพญาพยมเพราะลมเปลี่ยนผัน หัวใจตกในเหวรัก
พี่ชูษี เชิญยิ้มเขาเติบโตมาจากวงการเพลงลูกทุ่งเสียงเขาไม่ธรรมดาฟังเพลงแรกเลยร้องเพลงไก่จ๋าแต่ดนตรีเพลงยามลาบานูน
มันจะเป็นไปได้เหรอ
ลองฟังดูเจี๊ยบ
เหรอ มันยากนะมันยากนะมันคนละเพลง
แล้วร้องได้ถือว่าฝีมือ
ไก่จ๋า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ มันเหมือนคนปวดอุรา จึงร้องเพลงครวญเรียกหา ไก่จ๋า หลบหน้า ไปไหน
โอ้ยทำได้เก๊กเก๊กโอ้ เก๊ก
ไม่ธรรมดา
แหมถ้าเพลงนี้นะแล้วก็แบบว่ามีหางเครื่องหรือว่าแดนเซอร์มาเต้นเป็นจินตลีลาด้านหน้าเวทีด้วยเพลงนี้จะสมบูรณ์แบบมากเชิญเข้ามาหน่อยครับ
รามินนะเชิญครับรามิน
มาเองเลยเหรอ
สวัสดีครับผมรามินพิกุลสวัสดิ์ครับ
นี่ก็รุ่นแรกๆของอาจารย์นพพรพิกุลสวัสดิ์เลย
ตั้งแต่
242526
242526นี่
สวัสดีครับพี่สี่จำพี่จากสี่สิบลบได้นะครับ
ไอ้อะไรเพลงสาวเอ้ยเจ้า
สาวเอ้ยเจ้าอยู่บ้านไหน เจ้าอยู่บ้านใต้หรือเจ้าอยู่บ้านเหนือ เจ้าน้องเธอถูกใจ ไปไหน ไปไหน
ยอดอ่ะ นานขนาดนี้จำสเต็ปได้ยังไง
ยอดอ่ะ ขอหายใจ
เฮ้ยพี่เสียวงี้ดิเดี๋ยวพี่ร้องสักเพลงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้คุณรามินพิกุลสวัสดิ์ช่วยเต้นออกรีวิวให้หน่อยแต่ทีนี้พี่เห็นว่าวงสอนชัยวงสายันอะไรก็แล้วแต่มันจะมีอุปกรณ์เสริมมาพี่
ได้
ร้องแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลย
โอเคครับพี่
นะจะช่วยหน่อยฮะคุณ
ไม่ทำงานร้องเพลงด้วยร้องเพลง
ออกไปอยู่นู่น
ไปโชว์ตามห้องอาหาร
ไม่มีเวลา กูไม่โชว์อะไรนักหนาไปเยอรมันแค่นี้กูก็ไปได้
น้องเขาถามว่าผมไปทำอะไรที่เยอรมัน
เดี๋ยวลงไปค่อยไปทักมันอย่าไปเชื่อกูเอามึงมาเต้นไอเวนถึงมาโชว์ไปเยอรมัน กูไม่ได้อยากรู้ อ้าวมิวสิกครับเชิญครับ
แงนมองเมฆฝนบนฟ้า ครึ้มดำคล้ำมาท้องฟ้าก็มืดมัวมน หัวใจ คนหนุ่มมันกลุ่มจนเหลือจะทน เหมือนพื้นฟ้าเบื้องบนพญาพยมเพราะลมเปลี่ยนผัน หัวใจตกในเหวรัก เหมือนฟ้าร้องหนัก
หยุดกัน
ตะบี
ตอนที่อยู่สอนใจผมไม่เคยเล่นอย่างนี้เลยครับพี่อยู่ๆคนเอาอะไรเอาแป้งมาโรย
อันนั้นคืออะไรอันนี้คือ
ผมเป็นองคชาตครับ องค์ประกอบครับ
องค์ประกอบแล้วเอาแป้งมาโรยอะไรอ่ะ
อันนี้เมฆฮะ
แล้วไอ้น้ำเนี่ยมันจิ้มใส่หัวเลยตอนแรก
ฝนครับ
ไอ้เมฆไอ้ฝนนั้นกูไม่เท่าไหร่เอามึงกับปับ คืออะไรครับ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าครับ
ที่โคโลนไม่มีครับพี่
ไม่รู้ว่าถามไม่
อยู่โคโลนผมไม่เคยเจออย่างนี้พอกลับมาเมืองไทยพี่ต้อนรับผมแบบนี้เหรอครับ
นี่มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเล่น MV อะไรมันก็ต้องเอาให้ครบเครื่องพี่งั้นเปลี่ยนเพลงให้เขาหน่อย
เปลี่ยนเพลงให้ผมหน่อย
เอาถือว่าซ้อมไปในตัวด้วย
เอาเพลงที่2หน้าบีไหม
เพลงที่2หน้าบี
มิวสิก
ต้องเพลงที่2หน้าบี
น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร ไรจะหาเพื่อนมาที่ปากเป็นใคร รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำสัตว์
กูมาจากเยอรมันพี่แล้วมึงเล่นกับกูอย่างนี้เหรอเนี่ยฮะ
พี่บอกไม่เอาฝนใช่ไหม
เออแล้วนี่อะไร
น้ำค้าง
น้ำค้างมึงหยดเป็นหยดหยดก็ได้อันนี้มึงมาเป็นหาฝนเลย
อุ้ยมันค้างทั่วทุ่งตะวันนา
กูไม่เอาน้
แสดงเรื่องเยอะ
ำเล่นแห้งๆเข้าใจไหมแห้งๆน้ำไม่เอา
ๆคือเน้นเลยน้ำไม่เอา จัดให้เลยพี่เปลี่ยนเพลงครับ
ไม่มีน้ำเลยนะ
ไม่มีน้ำ
จะหา น้ำ
อะไรอะไร น้ำมาแล้ว กลัวน้ำ
เข้ามาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์
พี่รามินต้องฟังผมว่าพี่รามินไปอยู่เยอรมันนานไม่รู้จักเพลงลูกทุ่ง
รามินครับตลกหัวแถวไม่ใช่จตุรงค์ตลกส้นตีนไอ้แดนเซอร์ส้นตีน
พี่รามินฟังให้ดีจะหา น้ำใจ
ไม่มีน้ำไม่มีเปียกผมเก็บหมดแล้ว
ขอโทษพี่ด้วย
ไม่เป็นไรครับพี่รามินครับ
พี่รามิน
พี่จัดให้น้ำใจ
ถอดเสื้อออกเลยเนี่ยโชว์ซิกแพคเพราะว่าเพลงนี้ต้องโชว์ความแข็งแกร่งให้กับนางเอกได้รู้
สบายใจได้ผมอยากดูมากกว่า
อุ้ย เฮ้ย
ก็วิ่งอยู่ไอ้เนี่ย
ไม่ใช่กางเกงซื้อที่ไหน เยอรมันปะเนี่ยพี่
สะพานโคโลน
เฮ้ยสวยนะพี่
สะพานโคโลนวิ่งออกสวนโคโลน
ชีวิตผมพูดอยู่กับโคโลน ดนตรีครับ
ไม่มีครับ
จะหา น้ำใจ จากเธอคงจะไม่มี พอรู้แก่ใจได้ดีไฟไหม้บ้านพี่ ไฟ ข่าวคนลือ เหี้ยเล่นของคนจักรแลกูไอ้สัตว์
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี